เรื่องเล่า สมุดเช็คชื่อหอหญิง หอหญิงแห่งนี้ไม่เคยมีข่าวผี ไม่มีใครเล่าว่าเคยเห็นอะไรแปลกๆ สิ่งเดียวที่ทุกคนรู้ตรงกันคือ หอจะปิดไฟตอนสี่ทุ่มตรงทุกคืน และหลังจากนั้นไม่ควรออกจากห้องถ้าไม่จำเป็น ฟ้า นักศึกษาปีสอง ย้ายเข้ามาเพราะค่าเช่าถูก และเพราะหอเงียบเกินไป เงียบจนเหมือนตึกนี้ไม่ชอบเสียงคนอยู่ คืนแรก เธอสังเกตเห็นแม่บ้านสูงวัย เดินถือสมุดเล่มหนา ปกสีดำ เดินขึ้นบันไดทุกคืนตรงเวลาห้าทุ่มครึ่งเป๊ะ ไม่มีใครทัก ไม่มีใครคุย เหมือนทุกคนรู้ว่าไม่ควรไปยุ่ง คืนที่สอง เพื่อนห้องตรงข้ามชื่อมุก ไม่ลงมากินข้าวเช้า ตอนเย็น ฟ้าเห็นเตียงของมุกยังปูเหมือนเดิม เสื้อผ้ายังแขวน มือถือยังเสียบชาร์จ แต่ชื่อมุกถูกลบออกจากกลุ่มไลน์หอ ไม่มีใครพูดถึง เหมือนเธอไม่เคยอยู่ตรงนั้น คืนที่สาม ฟ้าแอบลงไปชั้นล่างตอนห้าทุ่มครึ่ง แม่บ้านนั่งอยู่หน้าโต๊ะ เปิดสมุดสีดำ ขีดชื่อบางชื่อออกด้วยปากกาสีแดง ฟ้าเห็นชื่อตัวเองอยู่ในหน้านั้น หัวใจเต้นแรง เธอถามเบาๆ ป้า สมุดนั้นคืออะไรคะ แม่บ้านเงยหน้าขึ้น สายตาเรียบ ไม่แปลกใจที่มีคนเห็น สมุดเช็คชื่อจ้ะ เช็คว่าห้องไหนยังควรมีคนอยู่ ฟ้าถามต่อเสียงสั่น แล้วถ้าไม่ควรอยู่ล่ะคะ แม่บ้านปิดสมุดแล้วตอบเหมือนพูดเรื่องอากาศ ก็จะค่อยๆ ไม่อยู่เอง คืนต่อมา ฟ้าเริ่มสังเกต ห้องที่ชื่อถูกขีดออกจะยังมีของอยู่ครบ แต่คนในห้องจะเริ่มโปร่ง เหมือนใส เหมือนภาพสะท้อนในกระจกที่ไม่ชัดเท่าเดิม ไม่มีใครทักพวกเขา ไม่มีใครชน ไม่มีใครเห็น คืนที่เจ็ด ฟ้าทนไม่ไหว แอบเปิดสมุดตอนแม่บ้านเผลอ หน้าท้ายสุดคือรายชื่อทั้งหมดที่เคยอยู่ในหอ ทุกชื่อถูกขีดทับหมดแล้ว ยกเว้นชื่อเดียว ชื่อของฟ้า แต่ข้างชื่อมีตัวเลขเขียนไว้ ค้างอยู่เจ็ดวัน ฟ้าเริ่มนับย้อนกลับ วันนี้คือวันที่เจ็ดพอดี คื นเดียวกันนั้น กระจกในห้องไม่สะท้อนเงาเธอ เสียงฝีเท้าผ่านหน้าห้องหยุดลง แม่บ้านยืนอยู่หน้าประตู เปิดสมุด ถอนหายใจเบาๆ อ้าว ยังอยู่อีกเหรอ ฟ้าพูดอะไรไม่ออก เสียงไม่ออก ร่างกายหนักเหมือนถูกกด แม่บ้านขีดชื่อฟ้าด้วยปากกาสีแดง เช้าวันต่อมา มีนักศึกษาหญิงใหม่ย้ายเข้าห้องของฟ้า ห้องสะอาด เตียงเรียบร้อย เหมือนไม่เคยมีใครอยู่มาก่อน บนโต๊ะมีสมุดสีดำวางอยู่ หน้าแรกมีชื่อของเด็กผู้หญิงคนนั้นเขียนด้วยลายมือเดียวกัน และข้างล่างยังมีชื่อหนึ่งที่ถูกขีดทับไปแล้ว ชื่อของฟ้า แต่คำถามคือ ถ้าทุกชื่อในสมุดคือคนที่ไม่ควรอยู่ แล้วใครกันแน่เป็นคนตัดสินว่า ใครควรอยู่ต่อ และใครควรถูกลบออกจากที่นี่